เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
Hey, we got a proposition for you.
มีอะไรอ่ะ มีข้อเสนออะไรพี่
Here it is. Fork over what you got. You ain't getting no
เฮ้ยเฮ้ยเฮียโดนปล้นโดนปล้น เชี่ยโดนปล้นโดนจนโดนปล้นอือหือ โดนโดนดักหน้าเมืองเลยเวนเอ้ยกูเพิ่งกินยาไปเมื่อกี้ อืมพี่ใจเย็นๆพี่เออ ตูมเฮ้ยเฮียเฮียโอ้ยเฮียโอ้โหเกือบไม่รอดพี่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  แก๊งอะไรวะเนี่ยโอ้โหแก๊งแก๊งเดมอยไอ้แก๊งเดมอยนี่เขาอะไรวะเดมอยนี่เขาใส่ผ้าพันคอสีเหลืองไม่ใช่เหรอวะแก๊งอะไรวะเนี่ยผ้าพันคอสีแดงเอ้ยมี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 อยู่หนึ่งลายมีอยู่อีกหนึ่งลาย โป้งโอ้โห มองไกลๆนึกว่าบูดดี้เออคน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 กะจะเดินเข้าเมืองกะจะเข้าเมืองแบบสงบสงบครับผมโอ้โหมาถึงให้ ได้บวกได้ปะทะกันก่อนเลยโจรมีตังค์อยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย สองดอลเลยอะเมื่อกี้เขาจะให้เรายอมแพ้โอ้โหใครจะไปยอมล่ะเงินไม่ได้หาไม่ได้ง่ายๆเนี่ยอาเก็บนะเก็บหมวกขอยืมหมวกคาวบอยหน่อยพี่เออเท่กว่าเดิมเยอะ รีค้นก่อนค้นก่อนค้นก่อนค้นค้นค้นเงินค้นเสร็จเดี๋ยวเรารีบไปเลยมีมาฝรั่งโคเคนมีอะไรเฮ้ยปืนทองปืนอะไรปืนทองอ่ะเฮ้ยไหนน้องมาแต่งตัวตะเลิดไปไหนละนี่ไงนี่ไงน้องน้องมาแต่งอยู่นี่ไงเออนี่น้องมาแต่งป๋าไปได้หมวกใหม่ป๋าสวยไหมอ๋อโคตรเด่นเลย